สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
เข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการของเรานะครับกับ The Doctor's Variety นะครับมาพบกับ Health Tips Tips สุขภาพดีๆกันครับ
สนับสนุนช่วง Health Tips โรงพยาบาลวิภาวดี โรงพยาบาลวิภาวดีเปิดให้บริการให้การรักษาพยาบาลมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2529 โรงพยาบาลได้พัฒนาการบริการมาโดยตลอด ทั้งด้านการบริการที่ประทับใจ และด้านคุณภาพในการรักษาพยาบาลที่มีประสิทธิภาพ ทุกท่านที่เข้ามารับการบริการ เราถือว่าเป็นบุคคลที่จะต้องดูแลทั้งร่างกาย และจิตใจ และทุกชั้นวรรณะโดยมีคำขวัญว่า โรงพยาบาลวิภาวดีเพื่อชีวีทุกระดับ ปัจจุบันโรงพยาบาลวิภาวดีมีเตียงรองรับผู้ป่วย 350 เตียง มีห้องตรวจกว่า 70 ห้อง สามารถให้บริการผู้ป่วยนอกได้ถึงวันละ 1,500 ถึง 2,000 คน ด้วยศูนย์บริการทางการแพทย์เฉพาะทางครบทุกสาขา แพทย์ประจำกว่า 50 ท่าน แพทย์ที่ปรึกษากว่า 250 ท่าน พร้อมให้บริการแล้วที่โรงพยาบาลวิภาวดี Health Tips วันนี้วิธีการป้องกันไม่ให้ปวดหลังจากหมอนรองกระดูกค่ะ มีคำแนะนำนะคะที่จะช่วยป้องกันไม่ให้มีอาการบาดเจ็บของหมอนรองกระดูกสันหลังได้ดังนี้ค่ะ 1. อย่างงอหลังเมื่อยกวัตถุ พยายามรักษาส่วนโค้งของหลังให้คงอยู่ขณะยกวัตถุให้งอที่สะโพกแทนค่ะ 2. อย่านั่งนานเกิน 2 ชั่วโมง ให้ลุกเดินเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆ 3. เปลี่ยนท่านั่งบ่อยๆ เช่น นั่งหลังตรง นั่งพิงหลัง เอามือเท้าโต๊ะ สลับอิริยาบถไปมา 4. ถ้าจำเป็นต้องนั่งนานๆ เช่น นั่งรถ นั่งเครื่องบิน ให้เอนหลังพักพิง 5 วินาที เพื่อลดแรงกดที่หมอนรองกระดูก หรือเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆ 5. ผู้ที่นั่งนานและต้องลุกมายกวัตถุทันที เช่น พนักงานขับรถส่งของ ต้องพยายามเอนหลังบ่อยๆ ขณะขับรถ หรือหาหมอนมาหนุนหลังส่วนล่างในขณะขับรถ และถ้ามีเวลามากพอเมื่อลงจากรถให้ยืนแอนหลัง เปลี่ยนอิริยาบถประมาณ 5 วินาที จึงเริ่มยกของค่ะ 6. หลังจากตื่นนอน หลีกเลี่ยงการก้มหลัง หรือการออกกำลังกายที่ต้องก้มหลังงอหลังการยกวัตถุหนักอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะ 7. ไม่ออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าท้องแบบมีแรงต้านในท่านั่ง เพราะเป็นการงอหลังซ้ำๆหลายๆ ครั้ง ขณะที่มีแรงดันในหมอนรองกระดูกสูง เรียกได้ว่าทำให้มีโอกาสบาดเจ็บนั่นเองค่ะ 8. ออกแบบสภาพงานให้เหมาะสม เช่น ไม่ให้ยกวัตถุหนักจากที่ต่ำเกินไป บิดหรือเอียงตัวมากเกินไป รวมไปถึงยกวัตถุที่อยู่ห่างจากตัวมากเกินไป เป็นเหตุที่จะทำให้เกิดความเสื่อมได้ทั้งนั้นค่ะ ทิปส์ง่ายๆนะคะ ไม่งอหลังขณะยกวัตถุ ไม่นั่งนาน ไม่ก้มหรือยกวัตถุ รวมทั้งตื่นนอนใหม่ๆ ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วย อย่ายกของที่หนักเกินกำลัง ปรับสภาพงานให้เหมาะสม เปลี่ยนอิริยาบถท่าทางการนั่งบ่อยๆ แค่นี้ก็จะห่างไกลอาการปวดหลังและการบาดเจ็บของหมอนรองกระดูกแล้วค่ะ
นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะครับแล้วก็คำถามหลากหลายเลยนะฮะที่คุณผู้ชมของเรารวมทั้งคนดังของเราฝากถามมันเข้ามานะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับหน้าที่ของเราไปสรรหาผู้เชี่ยวชาญหมอดังคนเก่งนะครับมาพร้อมกับคำตอบที่ดีที่สุดในรายละเอียดมาฝากกันแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นทราบแล้วก็ควรจะเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเพื่อที่จะห่างไกลจากความเสี่ยงที่จะป่วยหรือแม้แต่บาดเจ็บจากอาการต่างๆแบบนี้ที่เรามาฝากกันในทุกๆสัปดาห์ด้วยเช่นกันนะครับมีคำถามอะไรนะครับข้อสงสัยก็ฝากถามกันเข้ามาได้เลยนะครับทางอีเมลของรายการแล้วก็ทางแฟนเพจของรายการนะครับที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ด้วยนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ PTT Group นะครับ PTT Global Chemical Thai Oil เรือสำราญเจ้าพระยาครูซรวมถึงสถานที่ของเราแห่งนี้นะครับนั่นก็คือโรงแรม Grand Mercure Fortune กรุงเทพนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะครับกับ The Doctor's Variety วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ